น้องคือมาเรียนโรงเรียนที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออแสดงว่าต่อไปก็จะไม่ต้องเดินทางแบบว่า
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้เมืองไทยก็จะอยู่เป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าอย่างงี้พี่
ไลน์แล้วสวัสดีค่ะก่อนถ้าจะจับไมค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้ว
เห็นว่าพี่เอ็ดเวิร์ดก็จะแบบว่าย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยถาวรด้วย
ใช่เดี๋ยวเขาจะย้ายมาอีกถูกต้อง September เขาก็ตื่นเต้นมากอันนี้เขาสมัครเข้าเอ่อโรงเรียน
เออ
cooking แล้ว
อืมคือทำอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แต่ทำไมถึงตัดสินใจย้ายมาก่อนหน้านี้
ถูกต้อง
อยู่เมืองไทยเป็นหลักอะคะ
เพราะว่าเอ่อพอล่ากับลูกอยู่นี้ตลอดเลยเขาก็เลยมาแล้วใช่
เขา
อืม
แสดงว่าน้อง
เหนื่อย
เหนื่อย
น้องชินกับเอ่อวัฒนธรรมหรือว่าสังคมในเมืองไทยแล้วหรือยังคะ
เขาพูด ชินนะคะเพราะเขาเอ่ออุ้ยอู้อ่ะเขา
อุ้ย
เขาพูดไทยมากกว่าภาษาอังกฤษค่ะ ตอนนี้เขาเรียนโรงเรียนไทย
อืม
อ๋อเรียนโรงเรียน
อ๋อ
ใช่
อะไรอยู่คะตอนนี้
อ่าอยู่ตรงแถวทองหล่อค่ะ
อืมคำแรกคำแรกที่พูดได้อะไรครับ
ใช่ ปะ
ปะอ๋อ
ชวนออกไปเที่ยวตลอด
อืม
ใช่ไหม แกะให้พี่เขาเหรอ
แล้วตัดสินใจนานหรือยังคะพอลล่าที่จะย้ายมาอยู่เมืองไทยถาวรเนี่ย
อ่าตอนนี้พอดีเหมือนกลับมาแล้วก็ทำธุรกิจเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรค่ะ ก็เลยเหมือนใช้เวลาที่นี่เยอะขึ้น
อืม อืมสำหรับตัวพี่เอ็ดเวิร์ดเขา happy ไหมครับที่จะแบบว่าจะมาอยู่เมืองไทยถาวรอะไรอย่างงี้
เขาโอเคค่ะเขาโอเคเขาก็เขาก็โอเคค่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะมาทำงานจากที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่าจะทำยังไงต่อ
อืม
อืมอืม
คือเขาจะมาทำอะไรนะคะที่ไทย
เขาจะมาทำธุรกิจของตัวเองแต่ทำจากที่นี่เหมือน base ที่นี่ก่อน
อ๋อ
เกี่ยวกับอะไรอะคะธุรกิจ
ใช่ คงเรื่องชิปปิ้งเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ อะไรของเขาไม่แล้วไม่เอา baby
อืม
ก็คือทิ้งทิ้งทิ้งที่นู่นเลยทิ้งที่ฮ่องกง
หยุดจบไปก่อนใช่เขาลางานพอดีก็เลยมาอยู่ที่นี่ก่อน
อ๋อ
ทำธุรกิจในไทยแบบนี้จะมีเอี่ยวเดี่ยวในวงการไหมครับพี่
ของเอสเหรอคะ
เออเออจะแบบจะดันไหมครับจะดันแฟนสามีเข้าวงการไหมครับเพราะว่าก็หน้าตาแบบ
ไม่ไม่หรอกค่ะ ไม่หรอกไม่หรอกแต่ว่าจะส่งเข้าโรงเรียนไทยเพราะเดี๋ยวพูดอะไรเราไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่ก็น่าจะมีงานรับคู่ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆอย่าง
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นี้จะเลี่ยงได้เหรอ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดู
ทางพี่เอเวิร์ดเขาชินกับในวงการยังครับชินแบบพวก
เราว่าเขาเก่งกว่าพลายอีกนะ
อืม
<laughs> ถ้าเขาอยู่บนเวทีเขาคุยเก่งกว่าพลาย
อืม
ตอนนี้น้องกี่ขวบแล้วคะ
ตอนนี้ไลลาสองไม่ใช่ของมัมมี่ค่ะเปิดไม่ได้
อืม
ตอนนี้ไลลาสองขวบค่ะ
อืม
คิดจะมีน้องให้น้องไหมคะ
มีคงปีหน้าค่ะ ตอนนี้รับเล่นละครไปเรื่องสองเรื่องก็เลยต้องถ่ายเสร็จก่อนแล้วก็คงเริ่มปีหน้า
แต่ว่าคิดว่าจะมีแน่นอน
ใช่อยากพร้อมแล้ว จริง ๆ อยากมีแล้ว
อืม ละครเรื่องอะไร
เรื่องอะไรอะคะ มีอันนึงของพี่ก้องแล้วอีกอันนึงเขายังไม่ให้พูด ก็คงเดากันได้
ได้เลย
โอเคเอาให้พี่ไม่ใช่ของมามีค่ะ
ของทางช่องไหนยังไงคะพอลล่า
อืมยังไม่รู้ค่ะ ยังไม่รู้ไปหา
อืม
daddy แป๊บนึงนะคะขอวางกันหนักมาก
พี่โอล่าครับ พอจะทราบเรื่อง
ไอ้ยาน้อง หนักค่ะ
พอจะทราบเรื่องพี่เจนนี่มั้งไหมครับตอนนี้เหมือนประ
ไม่รู้เรื่องค่ะไม่ได้เจอเขาเลย
อืมเหมือนพี่เขาแบบค่อนข้างจะเครียดอืม
แต่ล่าสุดเห็นบอกว่าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเราทราบ
อืมอาการป่วยของพี่เจนนี่นะครับ
ใครนะคะ เห็นเขาพูดอยู่แต่ยังไม่ได้ตามเลย เพราะว่าเพิ่งคุยเพื่อนเพื่อนเพิ่งคุยกันเมื่อเช้านี่เองแล้วก็เรามานี่ยังไม่ได้คุยเลยแต่ไม่รู้เรื่องเล่าให้ฟังด้วย
อ๋อ อืม
อะไรเกิดขึ้นเขาเหนื่อยเหรอ
เหมือนว่าเขาเหมือนประมาณว่าเครียดกับข่าวอะไรอย่างงี้
ช็อกกับข่าวก็เลยเข้าไอซียู
อ๋อจริงเหรอไม่รู้ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
แต่
ถ้า
เลย
เพื่อนๆก็เพิ่งทราบกันใช่ไหมว่าไม่
สมมติพี่จะ
เพิ่งทราบทุกคนยังงงอยู่เลยว่าอะไรเกิดขึ้น
สบาย อ๋อแต่ก็ไม่มีใครได้
ใช่
อ๋อ
โทรไปถามไม่
คงคงมีโทรถามแล้วแต่พลายยังไม่ได้กลับไปไลน์แบบไปฟังว่าอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ อืม อย่างนี้จะมีไปเยี่ยมไหมครับเห็นพี่เจนนี่เขาลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็คงอ่ะถ้าอยู่โรงพยาบาลก็คงต้องไปเยี่ยมอะค่ะใช่
อืม อืม
แต่บางข่าวก็บอกว่าเข้า ไอ ซี ยู ถึงขั้นเข้า ไอ ซี ยู เลย
ไม่รู้อันนี้อันนี้พ่อไม่รู้เรื่อง
อืม
คงไม่ได้ขนาดนั้นหรอกมั้งหรอขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> หวังว่า
ตกใจไหมครับ
หวังว่าไม่ขนาดนั้นเพราะอันนั้นรุนแรงนะ
ตัวเราตกใจไหมครับอยู่ดีเพื่อนเราอยู่ดีมีข่าวว่า
ได้ยินนิดนึงว่าเข้าโรงพยาบาลเขาถามว่าเจี๊ยบเป็นอะไร
อืม อ๋อ
แล้วก็แบบอะไรเกิดขึ้นทุกคนก็อะไรอะไรเกิดขึ้นก็เหมือนมีข่าวอยู่ในโรงพยาบาลแต่ว่ายังไม่ได้อ่านต่อ
เออ
เราไม่ได้
เรา
อืม
คุยกับตัวพี่เจนนี่เองแล้วเพื่อนๆในกลุ่มคุยกันเองหรือเปล่าพี่
มาทำก่อน คุยกันอยู่แต่เรายังไม่ได้เรามาทำงานก่อน <laughs> เรายังไม่ได้กลับไปคุย
แต่คนก็
เออ
ใช่
แซวๆว่าเหมือนเขาป่วยการเมือง
เราไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยใช่
เราค่อนข้างกังวลไหมคะว่าเอาง่ายๆเอ้ยไม่ใช่ เจนนี่เขาตกเป็นข่าว เพจ เพจที่ก่อนก็มีเรื่องข้างนอกเขาก็มีเรื่องของการเมือง
อันนี้พ่อไม่รู้อันนี้พ่อไม่รู้จริงๆเพราะเอ่อคนที่ชื่อพี่เออันนี้พ่อก็ไม่เคยเจอ
อืม
เราไม่รู้จักไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยได้ยินชื่อคนนี้
แล้วในกลุ่มเพื่อนๆเขาคุยกันถึงเรื่องนี้บ้างไหมครับ
อืม
ไม่ไม่เคยได้ยินชื่อคนนี้มาคือเป็นชื่อที่ไม่คุ้น
อืมอืม อ๋อ
คือเหมือนคนเก่าที่เคยเจอเคยคบอะไรเคยได้ยินอ๋อคนนี้อ๋อเจนนี่กำลังคบกับคนนี้แต่คนนี้ไม่ไม่เคยไม่เคยได้ยินนะคะก็เลยไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แล้วอย่างในกลุ่มก็ไม่มีคุยกันกับเจนนี่ใช่ไหม
ไม่เขาบอกว่าทุกคนตกใจไม่มีใครรู้เรื่องเรื่องคนนี้ไม่เคยได้ยินคนนี้อะค่ะแต่ว่าเราจริงไม่จริงอันนี้ไม่รู้ค่ะต้องถามเขาเองแต่ว่าไม่เคยได้ยินชื่อคนนี้
อ่า
เป็นห่วงเขา
เป็นห่วงเขาไหม
เป็นห่วงไหม
อ้าวก็เป็นห่วงนะถ้าเข้าโรงพยาบาลก็เป็นห่วงนะคะ
เออแล้วเป็นเป็นห่วงในเรื่องของภาพลักษณ์ไหมเอาง่ายๆ
มีส่งข้อความ
อืมพลาไม่รู้จักคนนี้อะค่ะก็เลยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอะไรยังไง
มีมีได้ส่งข้อความให้กำลังใจเขาบ้างไหมคะ
เอาจริงๆพ่อไม่รู้เรื่องเรื่องนี้ไม่รู้ว่าพี่คนนี้เขาเป็นใครหรืออะไรอย่างเนี้ยคือเราไม่ได้เราไม่ได้ตามข่าวอะไรมากมายส่วนมากจะฟังจากพวกพี่หรือว่าอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ก็เลยไม่แน่เหมือนกัน
ครับ
ใช่
โอเค